ไอจีไฟลุก ไอซ์ อภิษฎาสาดความเซ็กซี่ นุ่งซีทรูอวดหุ่นแซ่บเกินต้าน เรียกว่าดีกรีความแซ่บความเซ็กซี่ไม่มีแผ่วจริงๆจ้าสำหรับสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาที่ล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวขออวดหุ่นสุดเป๊ะปังต้องบอกว่าแซ่บเอาเรื่องมากๆค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆตาลุกวาวร้องว้าวกันเป็นแถว เพราะล่าสุดสาวไอซ์ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวกับแฟชั่นสุดตาร์ในชุดเดรสซีทรูสั้นวิบวับดีไซน์เก๋ไก๋ที่ซีกหนึ่งปกปิดมิดชิด แต่อีกซีกอวดให้เห็นเนื้อหนังมังสา แม้จะมีตะข่ายมาปกปิด แต่ก็ไม่สามารถปกปิดผิวขาวเนียน เซ็กซี่ขยี้ใจได้เลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าทำเอาใครหลายคนต่างก็อดที่จะหยุดซูมกันไม่ได้ เพราะนอกจากชุดที่แหวกลึกแล้วละเนี่ย ความหุ่นเป๊ะปังของไอซ์เองก็ว้าวมาก จนแทบต้องร้องซูดปากกันเลยทีเดียว งานนี้เรียกว่าแตกตื่นกันทั้งไอจีของสาวไอซ์ อภิษฎาค่ะ อากาศที่ว่าเย็นๆ ก็กลับมาร้อนฉ่าแบบสุดๆ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ